ถ้าผมบอกว่า roleplay มัน cringe ใช่ครับ ทุกคนฟังไม่ผิดหรอกครับ roleplay มัน cringe แต่มัน cringe ในสายตาคนภายนอกต้องเข้าใจกันก่อนว่า roleplay เนี่ยมันเป็นการสวมบทบาทเป็นตัวละครที่เราสร้างขึ้นมาหรือจะเป็นตัวละครจากซีรีส์อนิเมะหรือหนังและอื่นๆอีกมากมาย และเราก็จะอยู่ในคำถามที่ว่าทำไมถึง roleplay cringe ในสายตาของคนภายนอก เหตุผลมันก็ง่ายๆครับ เพราะว่าคนภายนอกเนี่ยไม่ได้เข้าใจหรือเข้าถึงของตัวการ roleplay เลยครับ บวกกับเวลาเขาเห็นคนที่เล่น story อินอินมากจนเกินไปเนี่ย มันให้ให้ความรู้สึกของเขาเนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ยมันดูเบียวจังทำไมต้องอินอะไรขนาดนั้นด้วย ซึ่งถ้าเกิดคนคิดอย่างเงี้ยถามว่าผิดไหมคำตอบคือไม่ผิดครับ เพราะอันนี้มันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละบุคคล เพราะว่าตัวคุณจะไปบังคับให้คนอื่นมาเข้าใจในสิ่งที่คุณเป็นหรือสิ่งที่คุณทำอยู่มันก็ไม่ได้หรอกครับ สุดท้ายนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละมุมมองของแต่ละบุคคลเลยครับ ผมไม่มีสิทธิ์ไปบังคับ ไม่ต้องเชื่อผมหมดทุกอย่างก็ได้ ผมแค่อยากแสดงความคิดเห็นในเรื่องการ roleplay มันก็แค่นั้นเองสำหรับวันนี้ผม Charyen Ch ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Adios.